สวัสดีค่ะ พี่น้องเอ้ย ดูนะคะ วันนี้คุณป๋าลาเก้นะคะ สวยงามมาก อบหมูนะคะ หมูกรอบนะคะ Tusen takk, kjære han. Lage så pen. Spise smaker så god. God, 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 god พี่น้องเอ้ย หมูกรอบนะคะ หมูกรอบนะคะ ร้อนๆ ดูนะคะ คุณป๋า วันนี้ทำอาหารทานกันนะคะ หมูกรอบนะคะ แอนแอนแอน แล้วเราก็ส้มตำนะคะ ส้มตำนะคะ ส้มตำนะคะ ข้าวปุ้น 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 ประมาณนี้นะคะ ประมาณนี้นะคะ อ้าว หมูกรอบ หมูกรอบ ทาบินแล้วลิ วีซ่าลิ วิดีโอนะคะ พี่น้องเอ้ย ดูเด้อพี่น้อง ดูนะคะ ส้มตำ ส้มตำ ส้มตำนะคะ อาหารเกิดนะคะ โอเค อ่ะ มาทานไหมคะ มาทานนะคะ Du kan ta to.
Nei, det er nok.
โอเค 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 jeg tar โอเค กูสมัครเก็บพี่น้องฝีมือมากนะคะ วันนี้นะคะ สวยมาก พี่น้อง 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 อบตั้ง 2 ชั่วโมงนะคะ วันนี้นะคะ อบกินกับส้มตำนะคะ นุ่มๆ อบ 2 ชั่วโมงนะคะ แซ่บๆ เอาส้มตำมาโชว์ก่อน เราก็จะกินกับส้มตำด้วยนะคะ ประมาณนี้นะคะ ประมาณนี้นะคะ เพื่อนๆ เอ้ย ตำบักหุ่งพึ่งแล้วพี่น้อง ตำบักหุ่งแซ่บๆ ฝีมือส้มตำ ตำบักหุ่งกับพี่น้อง กับอบหมูนะคะ หมูกรอบพี่น้อง หมูกรอบ ตำบักหุ่งแซ่บๆ โอเค น้ำลายแตก น้ำลายแตก 2 นาทีแล้วนะคะ อยากลงเฟซสัก 3 นาทีนะคะ อวดอวดยั่วยั่วๆ นะคะ ยั่วๆ นะคะ น้ำยาขนมจีนก็มีนะคะ วันนี้อารมณ์ดีนะคะ คุณป๋าซื้อหมูมาอบเองนะคะ ทำทานกันสองคนเลยนะคะ 3 นาทีแล้ว โอเค หิวหิวหิว โอเคนะคะ แซ่บแซ่บ บ๊ายบาย ทานก่อนนะคะเพื่อนๆ เอ้ย ปิดก่อนนะคะ แค่นี้แหละ หิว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  แซ่บเวอร์เกิน แซ่บเวอร์เกิน